วิธีซ่อนแชทใน Messenger มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่แชท Messenger เมื่อเข้ามาที่แชท Messenger แล้วนะครับ ให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่ห้องแชทที่ต้องการจะซ่อน เสร็จแล้วนะครับ ให้มากดจำกัดตรงนี้เลยครับ ถ้าเรากดจำกัดไปแล้วนะครับ ห้องแชทนั้นมันจะหายไปจากหน้าหลักของแชท Messenger นะครับ เวลาที่เขานะครับทักแชทเรามานะครับ มันก็จะไม่เด้งไม่แจ้งเตือน และเวลาที่เรานะครับอยากจะเข้าไปดูห้องแชทที่เราได้ซ่อนไว้ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดทางด้านซ้ายบน เสร็จแล้วมากดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ หน้าต่อไปนะครับให้เลื่อนลงมา และกดไปที่เมนูความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เสร็จแล้วให้กดเลือกบัญชีที่ถูกจำกัดตรงนี้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอห้องแชทที่เราซ่อนไว้ขึ้นอยู่ในหน้านี้ เรานะครับสามารถกดเข้าไป เพื่อเช็คข้อความเช็คข้อมูลแชทได้ ในเวลาที่เขานะครับส่งข้อความมาหาเราเนาะมันจะไม่เด้งและไม่แจ้งเตือนในห้องแชทหลัก Messenger ของเรานะครับ แต่เรานะครับสามารถมาดูข้อความจากหน้านี้ได้ ในกรณีที่เรานะครับอยากจะตอบข้อความก็สามารถกดเลิกจำกัดในหน้านี้ได้นะครับ เมื่อกดเลิกจำกัดแล้วนะครับ เราก็สามารถตอบกลับข้อความเขาได้ และเวลาที่เรานะครับกดเลิกจำกัดห้องแชทที่ซ่อนไว้ มันจะกลับเป็นแชทปกติ จะไปแสดงผลในหน้าหลักของแชท Messenger เหมือนเดิม และจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เขาส่งข้อความมาเหมือนเดิมตามปกตินะครับโอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการซ่อนแชทใน Messenger ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะซ่อนแชทห้องแชทไหนที่ไม่ต้องการลบ และไม่ต้องการให้คนอื่นเห็น ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปซ่อนแชทได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ